สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox จะมาเล่นแบบ
Trampoline Park ค่ะ มาเล่นกับพี่พี เอฟ ซี นะคะ น้องแบทเรากลับมาแล้วค่ะ
เข้าไปเลย
ในแบบนี้เป็นแบบเกี่ยวกับอะไรคะ
แคมโบรีเนี่ยแค่ชื่อแบบก็รู้ได้
ทำไมแสงมันกลายเป็นแบบนี้แล้ว แสบตา
มือซ้ายเดินขวาเดินซ้ายเดิน
มันไม่ได้มีแค่เทมโบลีนนะคะ มันมี
ขึ้นบันได
มีส่วนน้ำด้วย แต่เราจะไปเล่นเทมโบลีนกันก่อน
กระโดด
มาแข่งกระโดดกันใครสูงกว่ากัน
ไม่เอา
ไหนแบทดูไหนเนี่ย
นี่มีคนตีลังกาด้วยเมื่อกี้
ตีลังกายังไงอะเฮ้ยเขาตีลังกายังไงอะ
นี่ไอ้หนุ่มตีลังกาได้แล้ว
แล้วทำยังไง
ลาดอรี่
พลิกกลับ
กดลาดอรี่
ไหนแล้วไม่เห็นมีเลย
ลาดดอรี่อ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรด้านลอดี้เลย
นี่ไง บอกให้กดลาดดอรี่
กระโดด อ๋อได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้หัวทิ่มเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปไปไป
โอ้ย
ไป ไปที่อื่นมา
ไหนล่ะ กระโดดจนตาลายอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่
นี่ไหนเนี่ย
นี่
นี่ครับพูดเพราะๆครับ ไป
ก็มาสิ
อ่ะหยุดกระโดดแล้วไปต่อ
นี่ต่อไอ้กระโดด
ไปไหน เข้าไม่ได้อะลูก
รอสิอ่ะเขียนเล่นละ
เดิน
ตามหนูเนี่ยไม่ตาม
ตามอยู่ครับ ไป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 อันไหน อุ้ยเดินชน ไปไหนแล้วครับ
อันนี้จ้ะ ออบบี้
อบบี้ มันไหลไปด้วยนั่นน่ะ อุ้ยหล่นน่ะมีหล่นน่ะ
ผ่านแล้ว ไม่มีให้กระโดดด้วย
อุ้ยไม่ผ่านน่ะเล่นให้หน่อยดิ
มีตรงนี้แดงๆกระโดดเฮ้ยตก
อ่ะอ่ะ
โอ้แล้วนะ
แบรนด์อื่นไหม
อันนี้สนุกเมื่อกี้ข้างในสนุกข้างในสวย
เอ้า เอาเล่นให้หน่อยดิยากอ่ะ
ข้างในสวย
โอ้ยเล่นให้หน่อย น้องแบทเล่นให้มามีอยู่ แบทเล่นเก่งอ่ะ
นี่ไอ้อันนี้มันไม่ถนัดอ่ะ
โอ้ย เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
ทำไมอ่ะ
ไปไป ไป
โอ้นะนะ
ไปอู้เก่งอ่ะ แต่ไปต้องเล่นเองใช่ไหม
กระโดดอันนี้ โดดสับไปสับมา
อือ
ซ้ายขวา
โอ้ทำไมมีเป็นอย่างนี้เอามันกด dolly กระโดด dolly
อันนี้แหละที่เมื่อกี้หนูตกเฮ้ยอันนี้ยาก
เอ้ามัน กระโดดยังไงอะมันสูงอะ
มันมีสองฝั่ง
ก็นี่อะ
ก็สลับกันไปสลับกันมาเรื่อยๆหนูเล่นมันมีชั้นสอง
อ๋อ แต่ว่ามันสูงอะ โอ้
ผมก็เรื่องของมัน
พูดเพราะๆหน่อยลูก
อุ้ย
อุ้ยเกือบ โอ้โหยากอะ
ยากกว่า
โอ้ยเสีย
เฮ้ย เฮ้ย
ไปถึงไหนแล้วเนี่ยรอหน่อยดิ
เริ่มใหม่เลยอ่ะ
โอ้ย เหมือนกันเปลี่ยนด่านเธอตรงเนี้ย เริ่มตรงนี้มันยากอะมีเล่นไม่ผ่านเนี่ย
เบื่อแล้วไม่อยากอ่านแบบนี้
เอาไปด่านอื่นด่านอื่น
แบบอื่นแล้ว
เดี๋ยวก่อนดีอีกแป๊บนึงอีกห้านาที
เอ้าแล้วมันตายเลยหนูเปลี่ยนต่อ อะไร
มามาไปเล่นอันอื่นกัน
เล่นอันไหนอีกหนูตัวร้อนอยู่
ไปสดไปเล่นเข้าอันนี้อ้าวบางอันมันเข้าไม่ได้นะเนี่ย
มันต้องมี point พอเราต้องเก็บ point แต่อันนี้หนูเข้าได้เพราะหนูมี point
นี่เข้าตรงนี้อ้าวเข้าไม่ได้
ก็รอ บอกกำลังรอผู้เล่นแต่ละใน
จำกัดสองอันนี้ไงเข้าได้แล้ว
สีน้ำเงินอ่ะ
แมทไปสีน้ำเงินเฉยเลยแล้วยังไง
ไม่อะไร การรักษาปลอดภัยในทีมหนูออก
มันเล่นยังไง มันต้องแข่งอะไรกันสักอย่าง เริ่มปาร์ตี้เรืองแสงไม่เอา
ลาดอรี่เหรอ
เอามีบอลออกมาแล้วนี่ไง เอามันโยน ยังไงอะงง
คุณมายืนอะไรถามผมเลย
ไหนคุณเอาเอาบอลมาออกมาไงคะ อ๋อโยนบอลใส่ทีมตรงข้าม
ไม่โยนเลยอ่ะ
เอาบอลออกมายังไงยังไม่เป็นเลยอ้าว
เย่ดูชนะ
หลุดออกมาแล้วไปไปด่านต่อไป
ตามมา
ไปสิ มีที่ให้เล่นเยอะมากเลยอ่ะ
ต้องการพันพอยต์หนูมีร้อยยังไม่ถึงพัน
ดูยังไงพอยตัวเอง
นี่ไง หนูเยอะกว่า
นี่ไหนเอาเจ็ดสิบสี่เหรอ
หนูมีร้อยหก ไม่ได้ตรงนี้ดีกว่านะเล่น
ไหนคะ ปีนเนาะ เนี่ยไปเล่นสไลเดอร์น่ะ
ไม่เอา เฮ้ยหนูตกแล้วหนูขึ้นไม่ได้ มันเหมือนไม่ให้ปีนมันเหมือนให้กระโดด
มันกระโดดยังไงแบทมันกระโดดไม่ถึง
เหยียบไป
สี่เหลี่ยมเอ้ามันขึ้นไปได้ไงอ่ะ นี่ต้องกระโดดจากตรงนี้
ก็
กระโดดนี้ไปไหนต่อเอ้า กระโถ
ไม่ได้พัก
นี่กระโดดตีลังกาได้เฉย
ลาดดอย
มือไปโดน อุ้ยตกอีกแล้วอ่ะ นี่ ลังกา อย่าพากันเด้อ
เฮ้ยมันดันนี่
ไม่ได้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 
เฮ้ยได้แล้วขึ้นมาได้แล้วอ๋อขึ้นมาแล้วจะมีสไลเดอร์
โอ๊ยไม่ได้ อืม
มีขึ้นมาจุดสูงสุดแล้วมันจะมี
เดี๋ยวสิยังโอ๊ยแบตตดอีกแล้ว
สไลเดอร์ สไลเดอร์ดีกว่า เออ
อืมโดดหลายรอบเลยนะแบท
สไลเดอร์แล้วจะมาลงมาเจอกับ obby แล้วก็มีให้ปีนอีก ก็เดินเข้าไปเข้าไปเฮ้ยมันมีให้หมุนสวยมากอ่ะ
โอ๊ยกระโดดไม่ผ่านอ่ะทันเล่นได้หน่อยดิลูก
เดินตรงนี้
ลูกจ๋า กระโดดให้หน่อย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เนี่ย โอ้ยโอ้ยตัว
มีกระโดด พอยต้องใช้หนึ่งร้อยพอย
ไหน นี่บัดหมามีเห็นบัด ห้อยด้วย โอ้บัดไปไกลแล้วอะ
โอ้ว้า
โอ้บัดเข้าไปไกลแล้วทุกคน
นี่เดินลง
นี่ไปตามบัดไปทางนู้นดีกว่า
ฉีก
อ้าว บัดไปอื้อซะละ นี่จะไปตามหาแบทได้ที่ไหนเนี่ย แบทอยู่ไหน แบทเขา ห้อยตัวไปไหนตัวไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยตามไปตามหาแบทแมนกันนะทุกคน นี่ไงเจอแล้ว แต่แบทแมนเขายืนเฉยๆเพราะว่าเขาไปอื้อแล้วจ้ะ นี่ เจอน้องแบทแล้วมาปิดคลิปกับน้องแบทตรงนี้ดีกว่าอุ้ยมันเด้ง ยืนเฉยๆสิยืนเฉยๆ โอ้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  กระโดดกระโดดกระโดดตรงหน้าน้องแบทนะคะ นี่ สำหรับคลิปนี้เราสองคนแม่ลูกขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์กดติดตามให้มามีกับน้องแบทด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บุยบุยบ๊ายบายรักนะ จุ๊บจุ๊บ